ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
เปิดเงื่อนไขช็อกค่ะ ศาลไฟเขียวทักษิณจำเลยคดี หนึ่งหนึ่งสอง ออกนอกประเทศได้ วางเงินประกัน ห้า ล้านบาท ช็อกเป็นแถวค่ะ เปิดเงื่อนไขสุดอึ้ง หลังศาลอนุญาตให้ทักษิณจำเลยคดี หนึ่งหนึ่งสอง ออกนอกประเทศได้ ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามทางช่องทางของอ้นที่ปรากฏที่หน้าจอด้านล่างเอาไว้ด้วยนะคะ ซึ่งอ้นก็จะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบของวันที่ทาง The Critics แล้วก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปค่ะในช่องทางนี้นะคะ ไปติดตามกันเยอะๆนะคะ สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม หกเจ็ด ค่ะ นายอันวาร์ อิบราฮิม นายกรัฐมนตรีมาเลเซียเผยแพร่ภาพการพบปะกันกับทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีไทย ผ่านทางเพจ Facebook พร้อมทั้งระบุข้อความโดยเรียกทักษิณว่าเพื่อนรัก ซึ่งทั้งสองก็หารือกันในหลายเรื่องที่สำคัญนะคะ รวมถึงบทบาทของทักษิณในฐานะที่ปรึกษาอย่างไม่เป็นทางการของมาเลเซียค่ะ ซึ่งมาเลเซียจะรับตำแหน่งประธานอาเซียนในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ค่ะ โดยล่าสุดนะคะก็มีรายงานค่ะว่าในวันนี้เวลา สิบนาฬิกาศาลนัดไต่สวนคำร้องขออนุญาตเดินทางออกนอกราชอาณาจักรของนายทักษิณชินวัตรจำเลยในคดีประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ได้ยื่นคำร้องขอเดินทางออกนอกราชอาณาจักร โดยจำเลยขออนุญาตเดินทางไปประชุมที่มาเลเซีย ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม หกแปด ค่ะ ศาลอาญาได้นัดไต่สวนคำร้องขออนุญาตเดินทางออกนอกราชอาณาจักรของจำเลย โดยในวันดังกล่าวโจทก์และทนายจำเลยมาศาลส่วนจำเลยไม่มาค่ะทนายจำเลยแถลงว่าจำเลยซึ่งได้รับอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว ระหว่างพิจารณาในวันนี้ติดภารกิจสำคัญอยู่ที่จังหวัดเชียงรายและเชียงใหม่ ซึ่งนัดไว้ก่อนแล้วจึงไม่สามารถจะมาศาลได้ โจทก์แถลงไม่ค้าน ทนายจำเลยแถลงว่าเนื่องจากจำเลยติดภารกิจสำคัญตามที่แถลงไว้ข้างต้น จึงขอศาลเลื่อนคดีไปนัดไต่สวนคำร้องจากตัวจำเลยที่เหลืออีกเพียงปากเดียว โจทก์แถลงไม่ค้านศาลพิเคราะห์แล้วกรณีมีเหตุสมควรอนุญาตให้เลื่อนไปนัดไต่สวนพยานจำเลยผู้ร้องในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาตามที่ฝ่ายจำเลยแถลงขอ ล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานค่ะว่านายทักษิณเดินทางมาศาลด้วยรถยนต์ Mercedes-Benz Maybach โดยไม่ได้เข้าทางประตูด้านหน้า เจ้าหน้าที่ศาลได้ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวค่ะว่านายทักษิณแล้วก็ทนายความส่วนตัวได้เดินทางมายื่นหนังสือต่อศาลแล้วก็มีการไต่สวนตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว ส่วนวันนี้คาดว่าเป็นการเข้ามาฟังคำพิจารณาของศาลว่าจะมีการอนุมัติให้ออกนอกประเทศหรือไม่ ต่อมาค่ะในช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีนะคะ ก็พบว่านายทักษิณได้เดินทางกลับ ด้วยรถยนต์ส่วนตัวทันทีแล้วก็ใช้เส้นทางออกฝั่งศาลแพ่งค่ะเพื่อหลีกเลี่ยงสื่อมวลชนที่ดักรออยู่ทางด้านหน้าศาลอาญา โดยล่าสุดค่ะเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาศาลอาญาก็ได้อ่านคำสั่งขอออกนอกราชอาณาจักรของนายทักษิณโดยศาลไต่สวนนายทักษิณผู้ร้องและพยานปากอื่นแล้วมีคำสั่งอนุญาตให้นายทักษิณเดินทางออกนอกราชอาณาจักรโดยวางเงินประกันจำนวน ห้า ล้านบาทแล้วก็ให้เดินทางมารายงานตัวต่อศาลตามกำหนดนัดค่ะซึ่งก่อนหน้านี้นายทักษิณเคยมอบหมายให้ทนายความยื่นคำร้องขอเดินทางออกนอกราชอาณาจักรไปพำนักอยู่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือดูไบค่ะระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบหก สิงหาคม หกเจ็ด เพื่อพบแพทย์ซึ่งเคยตรวจรักษาอาการป่วยของจำเลยเกี่ยวกับปอดอักเสบเรื้อรังระบบหายใจและหลอดเลือดหัวใจเอ็นไหล่ขวาฉีกขาดและหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนในสถานพยาบาลที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในวันที่ สอง และวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยช่วงเวลาที่จำเลยพักอยู่ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์จำเลยยังมีนัดหมายกับบุคคลสำคัญหลายคนค่ะเกี่ยวด้วยภารกิจส่วนตัวของจำเลยหลายเรื่อง จำเลยจะเดินทางกลับเข้ามาในราชอาณาจักรก่อนวันนัดตรวจพยานหลักฐานซึ่งศาลนัดเอาไว้ในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม หกเจ็ด ศาลพิจารณาคำร้องแล้วเห็นว่าจำเลยมีนัดพิจารณาตรวจพยานหลักฐาน ในช่วงวันที่ สิบเก้า สิงหาคม หกเจ็ด ซึ่งเป็นการถามแนวทางการต่อสู้คดีและทางนำสืบการนำพยานเข้าสืบทั้งสองฝ่ายและจำเลยก็ต้องมาศาลตามนัดซึ่งถือว่าใกล้วันนัดแล้วจึงไม่มีเหตุอนุญาตให้ยกคำร้องค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ